ลงโทษได้ทันที เดินทางกลับระมัดระวังกันสักนิดหนึ่งนะครับฝนตกถนนลื่นอย่าดื่มกันมากนะครับ ซีดีรายการชุมทางเสียงทองใครอุดหนุนขอให้ร่ำให้รวยนะครับ ท่องแท้จากบริษัทนะฮะ ช่วยเหลือศิลปินตาดำๆยังพบโอบะเสียงเนอขอบคุณมากครับ หลวงปู่ทวดเหยียบใจ ใจพี่ใจ ผ่องแผ้วเหมือนแก้วบน มั่นใจ เถิดน้อง ไม่มองนน เมื่อรักคน ปากตาย คนตายรักจริง ข้าปลิ้นปลอกหลอกลิง ยิงคนไหน ให้หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ลงโทษได้ทันที ขอบพระคุณมากนะครับสำหรับเสียงปรบมือนะฮะเอาละครับเดี๋ยวเป็นหน้าที่ของทีมงาน